บ้านสร้างเสร็จแล้วผู้ใหญ่กำนันนายกอบตอบจผอเขตช่วยเลือกเลขที่บ้านให้หน่อยฉันต้องการบ้านเลขที่แปดเห็นเขาว่าอยู่แล้วรวยเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งฟังผมก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำณเวียงกำพูเป็นเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน เจ้าพิธีกรรมบวงสรวงและที่ปรึกษาธุรกิจ คืออย่างนี้ครับ บางท่านซื้อบ้านจ่ายเงินดาวเรียบร้อยแล้ว มาเห็นบ้านเลขที่อุ้ย บวกครั้งเดียวเท่ากับเจ็ดบวกครั้งเดียวเท่ากับยี่สิบเจ็ด โทรบอกเซลล์ว่าน้องๆพี่ไม่อยากได้บ้านเลขที่นี้อ่ะน้องช่วยเปลี่ยนให้พี่ได้ไหม เปลี่ยนเลขที่บ้านนะไม่ใช่เปลี่ยนบ้าน ถ้าทำให้พี่ไม่ได้เงินดงเงินดาวพี่ทิ้งนะพี่ไม่ซื้อไม่เอาแล้วเลขที่บ้านมันไม่ดีอ่ะแล้วบ้านหลังเนี่ยครับราคาสามสิบกว่าล้านค่าในหน้านี่ไม่ใช่น้อยเมื่อผู้ซื้อแสดงความจำนงประมาณนี้เซลล์พนักงานขายก็ต้องรีบบริการแล้วคุณพี่อยากได้บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ เขาบอกบ้านเลขที่บวกรวมยี่สิบสี่อยู่แล้วมีความสุขเปลี่ยนให้พี่นะหาเลขที่บวกรวมยี่สิบสี่บวกรวมนะคะคุณน้องไม่ใช่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ อีกกรณีหนึ่งครับบ้านสร้างเสร็จปั๊บอีกแหละคุยกับเจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการเขตกำนันนายกอบตอบจบอกอยากเลือกเลขที่บ้านแน่นอนครับตามระเบียบตามกฎหมายเลขที่บ้านเลือกไม่ได้นะครับไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์ไม่ใช่ทะเบียนรถแต่สังคมไทยเนี่ยคนบ้านเดียวกันญาติห่างๆหรือเคยช่วยเหลือกันตอนเลือกตั้งก็จัดมาให้เลือก สิบถึงยี่สิบ ชุดแล้วอันไหนบ้านเลขที่แปดจิ้มเลยบอกเอาอันนี้แหละเป็นบ้านเลขที่ฉัน ผมขออนุญาตนำเรียนเป็นข้อๆดังนี้นะครับท่าน ข้อที่หนึ่ง ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านเป็นวิชาหรือศาสตร์ที่ว่าด้วยการออกแบบการตกแต่งและหรือจัดวางบ้านอาคารให้สอดคล้องตามความหมายของเลขที่บ้านแปลไทยให้เป็นไทยวิชานี้ไม่ใช่เลขศาสตร์ไม่ได้พูดไม่ได้โฟกัสตัวเลขหรือเลขที่บ้านอย่างเดียวนะครับท่านแต่ดูฮวงจุ้ยประกอบเลขที่บ้านซึ่ง ทุกๆหมายเลขมีทั้งพลังความหมายที่ดีและตรงกันข้าม บ้านเลขที่จะส่งผลดีก่อเกิดพลังบวกถ้าฮวงจุ้ยบ้านสัมพันธ์ดีกับเลขที่บ้านหรือเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับความหมายของเลขที่ อย่างเช่นฮวงจุ้ยบ้านเลขที่บวกครั้งเดียวเท่ากับยี่สิบสี่ที่ดีหน้าบ้านต้องหันทิศเหนือและตรงกันข้ามบ้านต้องไม่มีบ้านที่มาตั้งเผชิญเพราะหมายเลขยี่สิบสี่คือหมายเลขนางงามนางสาวไทยเปรียบบ้านหลังนี้เหมือนนางงามหน้าบ้านต้องไม่ร้อนทิศเหนือคือทิศที่แสงแดดสาดส่องน้อยที่สุดในแต่ละปีจะไปให้นางสาวไทยนางงามในยืนตากแดดร้อนๆไม่ได้กับฝั่งตรงข้ามไม่มีบ้านเพราะนางงามต้องการอวดโฉมเวลาเขาประกวดนางงามจักรยานไม่ใช่นางงามจักรวาลเขายืนกันแถวเดียวเดินออกมาอวดโฉมกันทีละนางตรงกันข้ามถึงต้องไม่มีบ้านมาแข่งรัศมียังไงครับถ้าบ้านหลังนี้ตรงข้ามเป็นโรงงานคนทำงานเดินเข้าเดินออกตลอดทั้งวันทั้งคืนแถมหน้าบ้านหันทิศใต้ตรงๆแล้วท่านไประบุว่าฉันต้องการเลือกเลขที่แปดแปดแปดคือบวกครั้งเดียวเท่ากับยี่สิบสี่ อันนี้ถือว่าฮวงจุ้ยกับเลขที่บ้านไม่สัมพันธ์กัน หมายเลขยี่สิบสี่อันนี้ก็จะส่งพลังความหมายลบออกมาทำให้การอยู่อาศัยทำการค้าภายในบ้านหลังนี้จะมีแต่เรื่องเสียเงินไอ้นั่นพังไอ้นี่เสียรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพความสวยความงามเนี่ยไหลมาเดือนละเป็นล้าน และความรักความเข้าใจของคนภายในบ้านนี้หาแทบไม่ได้ครับท่าน ส่วนบ้านเลขที่แปดจริงอยู่ว่าผมเพิ่งทำคลิปบ้านเลขที่แปดบ้านเลขที่ราหูอยู่แล้วรวยแต่อธิบายแล้วนะครับว่าไม่ใช่ทุกหลังต้องนำเรียนดังนี้ครับตามประสบการณ์ที่ผมดูฮวงจุ้ยที่ไปดูตั้งแต่เลือกที่ดินออกแบบบ้านและปลูกสร้างจนบ้านนั้นเสร็จสมบูรณ์ไม่ใช่ว่านึกจะกำหนดให้บ้านหลังนี้เป็นเลขที่แปดก็กำหนดเลยนะครับไม่ใช่นะต้องเริ่มตั้งแต่เลือกที่ดินอย่างถ้าเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินเนี่ยเขามีที่ดินให้เลือกซื้อหลายแปลงก็จะไปดูแต่ละแปลงนั่งเล็งยืนเล็งทิศทางแสงอาทิตย์ส่องทางไหนตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายดูประกอบกับสภาพแวดล้อมสิ่งปลูกสร้างรอบด้านของที่ดินแปลงนั้นดูทำไมครับดูเพื่อว่าต้องออกแบบอาคารแบบไหนให้ได้พลังบวกของราหูหมายเลขแปดหัวใจสำคัญของหมายเลขแปดคือแสงกับรูปทรงแล้วถึงประสานกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ว่าบ้านหลังนี้ตามลำดับเนี่ยเลขที่บ้านจะได้เลขที่แปดหรือเปล่าถ้าองค์ประกอบครบห้อยลงรายละเอียดออกแบบบ้านกำหนดตำแหน่งหัวใจสำคัญของบ้านเลขที่แปดต้องการให้ราหูส่งพลังบวกทำให้คนอยู่อาศัยคนทำธุรกิจปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์แล้วก็มีโชคลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาตลอดบ้านต้องไม่โปร่งแสงสว่างไม่มากและสำคัญหน้าบ้านต้องหันทิศตะวันตกครับแต่ถ้าบ้านอาคารหันหน้าทิศตะวันออกกระจกใสรอบด้านแล้วไปเลือกบ้านเลขที่แปดอยู่บ้านนี้ท่านจะมีแต่ความรุ่มร้อนนั่งนอนตรงไหนก็ไม่มีความสุขและถ้าเชื่ออะไรก็จะเชื่อแบบหัวชนฝาเพราะราหูหมายเลขแปดส่งพลังเสียกระจายทั่วบ้าน ข้อที่สองท่านผู้ชมครับหลายๆท่านเงินเดือนออกทุกวันที่ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อันนี้เป็นผลพวงมาจากการที่ท่านทำงานมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สอง สาม เรียงลำดับกันมาถ้าท่านโผล่มาทำงานวันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วขอรับเงินเดือนเขาเต็มเดือนใครเขาจะให้เช่นเดียวกันครับเลขที่บ้านจะก่อเกิดพลังดีส่งพลังบวกนอกจากเลขที่บ้านกับฮวงจุ้ยบ้านต้องเป็นไปในความหมายเดียวกันแล้วลำดับของหมายเลขก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันบ้านก่อนหน้าเลขที่หนึ่งเก้าเก้าเลยไปจากบ้านท่านเป็นบ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งจะอยู่ฝั่งเดียวกันหรืออยู่คนละฝั่งก็ตามบ้านท่านอยู่ตรงกลางไปเลือกบ้านเลขที่แปดอันนี้ไม่ใช่นะครับพลังความหมายเลขที่บ้านไม่ต่อเนื่องก่อเกิดพลังบวกค่อนข้างยากดังนั้นสำหรับท่านที่กำลังจะซื้อบ้านหรือปลูกบ้าน ผมนำเรียนท่านว่าไม่ห้ามถ้าท่านจะใช้กำลังภายในหรือจะเลือกเลขที่บ้าน แต่อย่าดูแค่เลขที่บ้านอย่าอ่านแค่ความหมายอย่างเดียวนะครับ เออ เลขที่บวกครั้งเดียวเท่ากับแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกอยู่แล้วรวยอยู่แล้วดี ไปเลือกอันนั้นไม่ใช่เน้นย้ำว่าวิชานี้ไม่ใช่เลขศาสตร์ ท่านต้องดูฮวงจุ้ยพิจารณาลำดับหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ประกอบด้วย ถ้าท่านยังไม่เข้าใจกับหลักการหรือยังงงๆกับเนื้อหารายละเอียดผมแนะนำให้ท่านรับชมคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับเลขที่บ้านของช่องนี้นะครับท่าน และท่านผู้ชมครับ ท่านที่สนใจใช้บริการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงกับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูวันนี้ผมมีบริการดูฮวงจุ้ยแบบออนไลน์ไม่ว่าท่านจะอยู่ส่วนไหนในโลกเพียงแต่มีโทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมถ่ายทอดส่งภาพบ้านอาคารสภาพแวดล้อม ทั้งภายในภายนอกก็สามารถใช้บริการนี้ได้แล้วนะครับซึ่งรายละเอียดนั้นเทียบเท่ากับการที่ผมได้เดินทางไปดูด้วยตัวเองครับ โดยผมจะแนะนำตั้งแต่การวัดองศาที่ถูกต้องวิธีวัดวิธีดูพื้นที่พร้อมนำเรียนปัญหาและแนวทางแก้ไขบ้านอาคารสำหรับท่านครับหากว่าสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลบริการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสงขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ ผู้ชมทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยและร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้งน่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู